สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่บางโอนทุกท่านครับ ข่าวด่วนล่าสุด FC ครับสายข่าวภาคสนามรายงานมา ว่านะครับไปดูช่องน้าแต่มาครับน้าแต่เล่านิทาน FC ครับ สายข่าวรายงานมาว่านะครับนะ ข้อมูลที่ได้มาบอกว่านะครับ FC ครับว่า นิทานที่ แต่เล่าเนี่ยนะครับ บอกว่า ดำถูก ตุ่น หรือเจ้าที่เนี่ย ในนิทานเรื่องนั้นนะ ตำหนิดุ มันโดนจริงๆก่อนกูเล่นผมเล่นไปแล้ว2 วัน 3 วันนะเรื่องเนี้ย คือเขาเอื้อมละอากันแล้วครับอ่ะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับตัวละครตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง คือมันโดนจริง มันโดนดุจนเขาละอาแล้วอ่ะเจ้าที่ตุ่นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนิทานเรื่องเนี้ย นะครับเขาละอามันจริงๆย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานเนาะที่ผมเล่าเนี่ย ตำรวจนี่ก็เป็นตำรวจจากดาวอังคาร คือจริงๆคือ ฟังนะ เข้าเอื้อมละอาจริงๆที่ผมทราบข่าวมาเพราะว่า มันชอบส่งข้อมูลของช่องนู้นช่องนี้ไปให้กับตำรวจ จนเขาเบื่อ นะครับ คือ เขาก็เข้าไปดูช่อง จำเลย2 คนนะ เขาก็เห็นแต่ไปทำบุญนะ นี่ตำรวจคุยกับผมเองเลยว่าเขาก็เข้าไปดูนะเขาเข้าไป คือจริงๆก็คือตำรวจเนี่ย ฝั่งของโจทก์ในทางเนี่ยเขาเข้าไปดู เขาก็บอกว่าเอ้ยช่องนู้นเขาก็นิ่งอ่ะ คือเขาก็ไปทำบุญไปอะไรเขา แต่ทำไม อีดำเนี่ยนะครับคือไม่นิ่งเลยคือเขาก็เบื่อ นะครับแต่เขาก็ต้องรับฟังคืออ่านอ่านอ่าน นะครับอ่านอ่านอ่านแต่ก็ ไม่ได้อะไร นะครับเขาก็ไปอ่านไม่ได้อะไรบางทีเขาเบื่อเขาพูดเลยว่าเขาเบื่อ เขาเอื้อมละอาเขาก็เลยดุไปอยู่ครั้งหนึ่งน่าจะโดนดุจริงน่าจะเป็นครั้งเดียวกันที่ผมทราบข่าวนี้แหละที่ ไหลเอามาพูดน่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องเดียวกันแหละน่าจะโดนดุ นะครับมันเลยไม่พูดถึงเรื่องคดี เนี่ยมันก็พูดอีกอีนี่พูดจนหอย ไปห้ามมันไม่ฟังคือเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาห้ามมันกี่รอบแล้วมันก็ไม่เคยฟัง นะครับมันจนเขาละอามาแล้ว นะครับ ตั้งแต่ขาหมูส่งคลิปที่ด่าครอบครัวเป็นสัตว์ ด่าครอบครัวนรกเนี่ยเอาไปให้ตำรวจคนนี้ดูเนี่ยเขาก็ อย่างเงี้ย คือส่ายหัวส่งติ๊กเกอร์ส่ายหัวมาคืออะไร นะครับถามว่าโดนดุจริงไหมโดนดุจริง มันโดนตำรวจดุจริง จริงว่าให้ดี แค่นั้นนะครับ นะ คือ เขาไม่รู้จะพูดกับมันยังไงมันเป็นคนที่ดื้อ นะครับ มันเป็นคนที่ดื้อเขาก็ไม่รู้จะไปพูดกับมันยังไงเขาก็เลย ในเมื่อดื้อก็ปล่อยมันไปดื้อก็ปล่อย แล้วแต่เวรกรรมแล้ว นะครับแล้วแต่เวรกรรมเขาคิดอย่างเงี้ยเขาคิดว่า ถ้ามันดื้อก็ปล่อยไป แล้วแต่เวรกรรม นะ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือ มันหลุด ตำรวจยังบอกเลยว่าเขาหลุด ไม่รู้เขาจะดิ้นทำไมนักหนาตำรวจยังพูดเลยว่าหลุด แค่นั้นแหละนะสิ เพราะฉะนั้นครับวันนี้พวกเราไม่ต้องไปสนใจครับมันถูก คือผมตอนนี้ผมไม่เชื่อตำรวจแล้วตำรวจเตือนแล้วเตือนแล้วเตือนแล้วมันเห็นไหมมันเงียบไป2-3 วันเอาอีกแล้วเห็นไหม นะเอาไหม ไอ้ซีครับเขาเอื้อมละอากับมันจริงๆแล้วมันโดนดุจริงๆนะครับเขาเอื้อมละอามันแล้วมันโดนดุแล้วมันโดน เขาจะเรียกว่าไงอะ เขาไม่รู้จะใช้คำไหนแล้วอะ เขาเห็นมันพูดถึงเรื่องคดีฟาร์มเขาก็ถึงส่ายหัวแล้ว เรื่องเส้นผมมันก็ไม่มีสำนวนเรื่องเงาะเรื่องดีเรื่องเงาะก็มีสำนวนแล้วก็เรื่อง อะไร DNA ในขวดกล่องสบู่กับขวดแชมพูมันก็ไม่มีสำนวนผมส่งไอ้ขาหมูมันส่งคลิปนี้ไปให้ตำรวจดูเขาก็ส่ายหัวแล้ว เขาก็เลยดุมันไงเขาว่าตำรวจอะโทรไปดุมันจริงๆนะครับโทรไปดุมัน ว่าคุณพูดอะไรระวังด้วยนะ มันใกล้คดีฟาร์มแล้วหยุดได้ก็หยุดซะ นะครับทุกวันนี้มันก็เลยหันมาเล่นเรื่อง ในครอบครัวไง เล่นไอ้ไหลบ้างเล่นแม่นางเอกบ้างเล่นไอ้คนส่งพระบ้างเรื่องคดีไม่พูดแล้ว ไม่กล้าพูดมั้งหรือว่าไงก็ไม่รู้คงโดนดุมานะ คงจะโดนดุมาแหละ นะครับ เดี๋ยวมันก็พูด เนี่ยมันหายไป3 วันเห็นปะ มันหายไป2-3 วันนะ เอาเลยนะเดี๋ยวมันก็เล่นพูดเรื่องคดีอีก เดี๋ยวมันก็จี้เรื่องคดีอีก เอาเลยนะ เนี่ยเขาเตือนมันเขาดุมันหายไป2 วันนะอ่ะ2 วันนี้เล่นพฤติกรรมคนในครอบครัวนะ เรื่องหลานบ้างเรื่องอะไรบ้างนะ ใครดู เดี๋ยวแม่วันนี้พรุ่งนี้ก็โผล่อีก เอาเถอะนะผมเชื่อนะ นะผมเชื่อว่า มันเนี่ย หลุด มันคิดอะไรของมันอยู่ก็ไม่รู้ FC คอมเมนต์เข้ามาหน่อย FC คอมเมนต์นิทานเรื่องนี้เข้ามาหน่อยอย่าพิมพ์ชื่อคนที่สามนะคอมเมนต์นิทานเข้ามาหน่อยว่ามันคิดอะไรของมันอยู่วะ กับอีเนี่ย ใครรู้บ้างคอมเมนต์ขึ้นมาหน่อย วันนี้เหนื่อยครับก็เลยไม่ไลฟ์ครับ FC ทักมาหลังบ้านเต็มเลยไม่ขึ้นไลฟ์เหรอ มันเหนื่อยด้วยมันอะไรหลายๆอย่างก็เลยว่าเดี๋ยว ค่อยขึ้นครับเดี๋ยวค่อยขึ้นดูอารมณ์ก่อน มันเหนื่อยมันเพลียขับรถกลับมามันเพลีย นะครับมันเพลีย เพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้นะครับผมถึงบอก FC ว่ามันถูกตำรวจดุนะครับแล้วเขาก็ส่ายหัวแล้วนะครับ คือเขาไม่ใช่เขาไม่เอานะคือเขาปล่อยแล้วอะ รอ13อย่างเดียวอะแต่ว่าตอนนี้เขาจะพูดว่าปล่อยเขาห้ามไม่ฟังก็ต้องปล่อย ถูกต้องไหมครับคนมันห้ามไม่ฟังจะไปห้ามมันนะมันโตกันแล้วอะ ไม่ให้เด็กๆแล้วครับจริงป่ะ เพราะฉะนั้นมันจะพร่ำภาวนาอะไรก็ปล่อยมันไป นะพร่ำภาวนาปล่อยไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหนักกว่านี้เพราะว่าหลัง13เนี่ย ศาลไคฟงในทานนี้มีคำสั่งยกแก้วเนี่ย ใครดูนะ ดิ้นเลย หนักกว่านี้อีก นะครับหนักกว่านี้อีกนะนี่ขนาดชั้นต้นมันชนะนะมันยังบ้าขนาดนี้เลย ลองคิดดูอ่ะผมพูดง่ายๆอ่ะชั้นต้นมันชนะเนี่ยอ่ะมันยังบ้าขนาดนี้เลยลองคิดดูนะถ้าอุทธรณ์เนี่ย ท่านเปามีคำสั่งยกแก้วขึ้นมาเนี่ย มันจะอาละวาดขนาดไหนก็ลองคิดดูนะ เพราะฉะนั้น FC ครับเรื่องนี้นะผม บอกเลยว่า ผมบอกเลยว่า อีเนี่ยพลาด นะครับพลาดอย่างหนักด้วย นะโอเคนะสิครับนะคลิปนี้เป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เพราะนั้นก็ เขาไม่เอามาแล้วเขาไม่ใช่เขาไม่เอาคือเขาไม่ยุ่งเขารำคาญเขาเบื่อ นะโอเคครับนิทานนี้ก็มานี่ครับ